สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะ วันนี้แม่กุ้งก็พามาดูเบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี เพลงแอบแนมแต่อ้ายนะคะ ทุกคนเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันพี่เกลลี่นะคะ เป็นพี่เกลลี่ร้องกับดีไซน์แล้วก็พี่เฟรม <laughs> แม่เกดทำอะไร ล่มโอ้โหเมื่อกี้ยังแดดร่มอยู่เลยเนาะตอนนี้แดดออกแล้วนะ เดี๋ยวเรารอแดดร่มแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่กุ้งจะพามาดูเบื้องหลังนะคะ ทุกคนว่าการถ่าย เอ็ม วี วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนไปไปดูกัน
ดีไซน์ทีวี
โอ้โห นี่นะคะ ทุกคนระหว่างที่แม่เกดกับพี่เกลลี่ไปดูสถานที่นะ ดีไซน์ก็เล่นชิงช้ารอนะคะ ทุกคน นู่นแม่เกดไปถ่ายพี่เกลลี่ตรงนู้นอยู่นะ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มถ่ายแล้วนะคะ โอ้โห เด็กๆต้องถ่ายกลางแดดเลยนะคะ ทุกคน นี่คือเบื้องหลังการทำงานของสองสาวนะ
อย่าใช้ช้าใส่น้องได้บ่ แล้วน้องกระดำเห็น
ตอนนี้แดดออกนะคะ ทุกคนร้อนมากเลย
เป็น number one เป็นชายในฝัน
เก่งมาก อีกนิดเดียวค่ะจะจบแล้ว ยิ้มไว้
น้องสาวที่ก้อนยาวน้องบอสสบายขออยู่คงก็จะอยู่ถึงหัวใจ มีไอ
นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ถ่ายรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้แดดออกร้อนมากนะคะ ทุกคนสองสาวอดทนอยู่เก่งมากเลยนะ และนี่คือเบื้องหลังการทำงานของพวกเรานะคะ ทุกคนเบื้องหน้าที่สวยงามแต่ว่าเบื้องหลังก็ร้อนเหมือนกันนะคะ นี่ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ดีไซน์กับเกลลี่ด้วยนะคะ ทุกคนถ้าใครชอบสองคนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ